ครับทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่รายการ ดับเบิลยู หก พี จี ครับ เรียกว่า WPhaigame ก็ได้ครับผม นี้นะครับก็อยู่ในอยู่ในอ่าเซิร์ฟ White City นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาเจาะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับผมในที่ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำงานส้มนะ เอ้ยงานสตรอเบอรี่นะครับ แต่ถามว่าทำไมเงินเหลือแค่ สองพันนะพี่ เงิน สองพันนะพี่ มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยใช่ปะมันมันก็เหมือนแบบเพิ่มนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มันมันไม่อะไรเลยใช่ปะ คืออย่างนี้ครับ คือเนื่องจากว่าผมอ่ะ เอ่อ ผมไม่อยากขายตอนนี้นะครับ คือตอนเนี้ยผมกำลังจะเก็บตุนไว้อยู่ครับ นี่นี่นี่ให้ดู นี่ผมตุนไว้อยู่นี่ สตรอเบอรี่เอาไว้อันหนึ่งนะครับ ถามว่าแล้วแล้วส้มเหรอครับ ก็ไปขายครับ ก็ก็ได้สองพันเนี่ยแหละ เออ เนี่ยที่ผมขายเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าส้มมันราคาขึ้นยังนะ คือก่อนหน้านั้นอ่ะที่ผมไปขายอ่ะส้มมันราคาตกครับ อืม ก็เลยมันก็เลยได้แค่สองพันอ่ะ เออ นะครับ เดี๋ยวผมก็กะตุนเอาไว้อยู่กับสตรอเบอรี่อยู่นะครับ เพราะงั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยยังไม่อยากขายตอนนี้นะครับ และก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะฮะ สี่อัน แล้วก็ อุ้ย ไอ้เหี้ยปลากระพง <laughs> กับปลากระเบนราคาขึ้นว่ะ ไอ้เหี้ย ปลาเก๋าก็ราคาขึ้นนะครับ ผักก็ราคาขึ้น อุ้ย เหี้ย ส้มเนี่ยแม่ง เอ้า ส้มราคาขึ้นเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย กูว่า กูว่าสตรอเบอรี่เปียกเพิ่งขายดีกว่า ไป ไป ผมว่าน่าจะ เอ่อ ส้มมันไม่ค่อยดี ผมว่าไปผักดีกว่านะครับ ผักมันอยู่ไหนวะ เก้าบาทอะ ไอ้เหี้ย <laughs> เออเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ผมดอง ผมตุนมาหลายวันแล้ว ผม ผมขอ ผมขอไม่ตุนแล้วกันนะ เพราะเนื่องจากว่าผมตุนแล้วไง แล้ว เดี๋ยวผักอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอตรงนี้ โคตรใกล้เลย ที่เก็บผักจริงดิ ที่เก็บผักจริงเลยดิ
พี่พี่ครับพี่ครับ
เออ คนไหนวะ
ครับว่าว่าไงครับ
กูตกใจเลยไอ้สัตว์ เขากำลังคุย
มันให้เงินเพื่อนยังไงอะครับ
ครับให้เงินครับแล้วก็ตามด้วย ไอ ดีแล้วก็จำนวนครับ
แล้วแล้วมันผมไม่มีปุ่มอะไรอะคนซ้อนอะพี่ มันทำยังไงอะ
เอ่อกดปุ่มรูปรถสองครั้งครับมันจะซ้อนให้เลย แต่คนขับต้องอันนี้นะครับแต่คนขับต้องลงรถก่อน
อ๋อโอเคครับ
ครับ ตอนนี้น้ำมันผมเหลือแค่หกสิบเก้านะครับ เพราะงั้นน้ำมันอาจจะประหยัดหน่อยนะ โอ้ย รถกูก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ แค่ เอ๊ะ ทำใคร ใครทำรถกูพังอย่างงี้วะเนี่ย เหลือเชื่อ รถกูมันจะพังแล้วเนี่ย ปัญหาคือรถกูจะพังนะครับ เพราะงั้นผมจะ ผมจะพยายามขับแบบประหยัดประหยัดนะฮะทุกคนนะ ใจเย็นนะทุกคนนะ เสียง โหรถกู จะรั่วรถกูจะพัง อ๋อตรงนี้ที่ขายผักจริงๆด้วยนะครับผมโอเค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  มีที่พาวรถใหม่ด้วยนะทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผักแล้วกันนะ ผักราคาขึ้นนะครับเราต้องรีบเก็บแล้วก็รีบไปขายแล้วกันนะทุกคนนะเราต้องรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่ามันไอ้นี่ไงรีบรีบรีบเก็บรีบเก็บเก็บสักประมาณเท่าไหร่ดีอะ เอาสักประมาณสักสามสิบอ่ะกูสามสิบพอไม่ต้องห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วแม่งจะรีนะครับผมไม่เอาดีกว่า นะครับแล้วผมจะไม่ตุนแล้วเพราะว่าถ้ากูตุนแม่งแล้วแม่งราคาแม่งตกอะเสือกแม่งตุนนะแม่งตกตกไงนี่โอ้ยน้องวีกำลังหางานทำ นะครับตอนตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยคือมีคนคอมเมนต์บอกให้ทำต่อนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมขอบคุณจริงๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็กะจะทำผักเหมือนกันแหละตอนนี้นะครับก็รีบทำแล้วครับ สุดความสามารถตอนนี้อะไรละ นะครับ เซิร์ฟไว้เนี่ยนะครับช่วงนี้ผมไม่ <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำด้วยแหละเพราะเนื่องจากว่าอาจจะขอโทษทุกคนดูหน่อยนะอาจจะขอโทษเลยก็ได้นะเพราะตรงนี้ผมติดไอ้ map Roblox นะครับชื่อว่า map ว่าเบสบอลนะครับซึ่งกำลังจะลงคลิปอยู่นะครับเร็วๆนี้แหละกำลังจะทำอยู่นะครับชื่อเบสบอลนะครับก็ช่วงนี้กูติดไอ้ลูกกลมๆที่ส่งไปส่งมาอยู่นะครับนั่นแหละนะขอโทษด้วยแล้วกันนะเซิร์ฟเอ่ออาจจะทำคลิปไอ้เซิร์ฟไว้กับน้องวี่เนี่ยอาจจะ ช้านิดหน่อยนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับณตรงนี้เลยก็ได้ นะแล้วก็ขอขอโทษเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องการลงคลิปช้าด้วยแล้วกันนะปกติเนี่ยผมก็จะลงเร็วครับแต่ช่วงนี้ลงช้าเพราะเนื่องจากว่าทำคลิป Roblox เยอะไปหน่อยแล้วก็ช่วงนี้ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็อย่าลืมไปฝากกดช่องใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเออนั่นแหละ โอเคครับถามว่าใน TikTok เนี่ยผมจะทำอะไรใช่ไหม อ่าทุกคนนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะผมจะบอกว่าผมจะทำ TikTok เนี่ย จะทำเกี่ยวกับแนวแบบว่าทำคลิปปนปั่นๆนะโอ้ทำไปด้วยดีกว่าอ่าทำคลิปปั่นๆอ่ะเออไม่ก็ทำคลิปแจกโค้ดแล้วก็แบบพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่ถ้าผม ติดถ้าถ้าทุกคนติดตามช่อง TikTok ผมประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วก็ผมจะไลฟ์ใน TikTok เรื่อยๆเลยเออแล้วนะครับอ่า account ของ TikTok ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเนื่องจากว่าอันเก่าเดี๋ยวมันมันเป็นปัญหาอะไรไม่รู้ก็เลยสร้างใหม่แม่งเลยนะครับผมเพราะงั้นก็ ขออภัยในการติดตามด้วยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อไปติดตามด้วยนะครับให้ถึง หนึ่งพัน เลยก็ได้ ผมจะได้แบบ ผมจะได้แบบแบบไปทำช่องคลิปปั่นๆใน TikTok นะครับช่วงนี้ผมไม่ลง YouTube นะครับเพราะเนื่องจากว่า ผมก็ ทำแบบว่า ทำคลิปสนุกๆใน TikTok นะครับช่วงนี้นะผมต้องขอโทษจริงๆนะครับณตอนนี้ที่ลงช้านะครับถ้าผมจะลงเนี่ยก็จะลงเกี่ยวกับคลิปแบบนี้แหละครับคลิปแบบว่าทำงานทำอะไรพวกนี้นะครับอืม โอเคครับโอเคพูดเรื่อยเปื่อยแล้วเราจะมาพูดถึงว่า ตอนนี้ชีวิตของน้องวีจะเป็นไงต่อนะครับก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราเก็บตังค์สักประมาณในธนาคารสักหลายหลายหมื่นก่อนนะครับเป้าหมายของเราก็คือเราเนี่ยต้องซื้อรถก่อนใช่ครับต้องซื้อรถก่อนคือปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าผมมีรถแล้วเนี่ยทำไงต่อใช่ไหมปัญหาคือถ้าผมมีรถแล้วเนี่ยผมก็จะไปเรเบลไปดูการหาเหล็กหาเหล็กหาอะไรทำว่าอันไหนมันทำได้อันไหนทำไม่ได้นะครับอย่างที่สองก็คือไปซื้อ skin นะครับหรือว่าการแต่งตัวแบบใหม่เนื่องจากว่า skin ของน้องวี่เนี่ยมันเป็น skin เด็กใหม่นะครับผมจะทำการเปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะครับเอาสัก อี พี หน้าแล้วกันไม่ก็ สองสาม อี พี ครับถึงจะเปลี่ยน เอ้า กระเป๋าผมมันสูงอ่าผักมันเก็บได้แค่อันนี้หรอ เก็บเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กูไม่ได้กินไอสัตว์กูกินทำไมล่ะ อ่ากระเป๋ามันเก็บได้แค่ยี่สิบอันนะทุกคนนะผมไปดูมาแล้วเนี่ยมันเก็บได้แค่ยี่สิบอันนะครับ ครับอืมดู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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเก็บได้ยี่สิบอันโอเคกี่สิบอันไม่เป็นไรครับเพราะราคามันขึ้นอยู่ครับผมต้องรีบไป รีบไปตลาดด่วนๆเลยครับผมเฮียต้องมีผักไอ้นี่ก่อนนะทุกคนนะ สิบเก้าอันอะลองขายดิ โอ้ยก็ต้องไปไอ้นี่ก่อนไปโพเสร็จป่ะวะไปโพว่าไปโพก่อนป่ะผมไม่รู้เหมือนกันอะผมรีบก่อนผมรีบก่อน ไอ้เหี้ยผักแม่งราคาตกเหลือเจ็ดสิบผมเพิ่งมารู้ คือผมเพิ่งมาสังเกตตอนที่ผมอะเช็คมาราคาเว้ยแล้วลองดูตรงราคาตลาดอะแล้วมาลองมาคิดอีกทีอะ คือตลาดแม่งลดเว้ยเหี้ยเหลือแค่เจ็ดสิบบาทนะครับเออกูเศร้าเลยครับราคาที่สูงสุดน่าจะเป็นไม้นะครับ จู่ๆจู่ไอ้ที่ตัดไม้แม่งราคาพุ่งเฉยเลยเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเนาะไม่เป็นไรครับผมจะไม่ตุนแล้วนะครับถ้าผมตุนต่อไปเนี่ยผมคงไม่มีเงินจะใช้แน่ๆเลยครับไม่ไม่ไม่หวังแล้วครับตอนเนี้ย นะครับผมไม่หวังแล้วครับตอนนี้ผมทำทำไปเถอะนะครับพูดตรงผมจะตุนอะไรช่างแม่งกูขายหมดตอนนี้ นะครับผมก็ขายไปก่อนนะครับผมแม่งเนี่ยดูดิเหลือแค่เจ็ดสิบกูเพิ่งมารู้โอ้ยเหี้ยเอ้ย นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิเหลือกี่บาทกูจำไม่ได้วะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะ ที่โพไว้เท่าไหร่ผมลืมละสิบอันใช่เออแม่งเอ้ยกูเศร้าเลยนะครับ กูเศร้าเลยนะครับมันเก็บได้ยี่มันเก็บได้ประมาณไอ้นี่ใช่ปะกูก็คิดอย่างนั้น นะครับกูเศร้าเลยเฮีย นะครับได้เจ็ดร้อยเฮียได้ได้สองพันเจ็ดร้อยเองอ่ะเฮียเดี๋ยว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 กูดูก่อนกูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมกูไม่ยอมครับ กูกูเก็บอย่างที่บอกไปผมกักตุนไว้อันหนึ่งนะนั่นก็คืออ่าสตรอเบอรี่ครับ กักตุนไว้สตรอเบอรี่ เนี่ยเก็บไว้หกสิบสองอันเราไปพาวที่หลัง ซึ่งเราไปดูก่อนแล้วว่า มันนั้นราคาขึ้นและราคาตกกันแน่นะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับ อ่าแกะช่องกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็กดมือถือนะ ใช้ กูไม่ยอมนะครับไม่ยอมแน่นอน อ่าดูนะดูนะอ่าราคาตกนะครับนี่เพชรราคาขึ้น อ่าไม้เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบแล้วนะไม้ยี่สิบห้าราคาขึ้นนะครับ เดี๋ยวกูดูดิสตรอเบอรี่ยี่สิบสามเฮียกูไม่ขายได้ไหมเนี่ย นะครับโอ้ยเนาะ โอเคโอเคครับคลิปนี้พอมาหน่อยนะก็เดี๋ยวผม ก็จะพาได้ประมาณนี้แหละนะครับ เอาว่า เดี๋ยววันนี้นะครับก็วันเดิมครับปกตินะครับผมจะเก็บ กี่บาทดี นะครับมันก็เก็บไม่ได้เนาะยังไงกูก็ต้องเก็บได้ประมาณเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ นะครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยต้องตุนเอาไว้เหมือนเดิมเนื่องจากว่ามันขายไม่ได้เลยแม่งราคาแม่งกากมากนะครับกูต้องรอราคาให้มันขึ้นก่อนถึงจะถึงกูจะทำได้นะครับ เพราะงั้นก็กูเก็บเจ็ดร้อยก็คือเจ็ดร้อยอ่ะเออสองพันก็สองพันดิวะก็ได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองร้อยใช่ป่ะเออนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับตอนนี้มีหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนะหมื่นเจ็ดร้อยแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานในนี่อีกครับแต่ก็ จะจบด้วยการไปงานส้มแล้วก็ไปฟาร์มทำประมาณสัก สามสิบแล้วก็อีกคลิปหน้าก็จะมาขายนะกันนะครับแค่นั้นเอง นะครับไปใส่สวนส้มกันนะครับ ขุดเหมืองก็น่าสนใจนะครับมันก็น่าสนใจเพราะว่าไอ้ขุดมันจะได้แร่นี่ไงเออ ส้มมันก็แค่เลี้ยวตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ปัญหาคือรถกูจะพังไงดิเนี่ยมันมีคนใช้รถผมนะครับแล้วก็ปัญหาคือ อืมรถกูจะพังอยู่แล้ว นะครับปัญหาผมจะถามถามว่าผมจะไปซ่อมรถไหมไม่ครับเดี๋ยว โอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมก็ถึงสวนส้มแล้วนะเป้าหมายของผมก็คือผมจะฟาร์มสวนส้มไปเรื่อยๆครับผมจะไม่ดองละถ้าผมดองเนี่ยคือตังค์จะไม่พอนะครับผมหลังจากที่ผมเก็บได้เจ็ดร้อยเนี่ยมันไม่คุ้มผมคิดว่าช่างแม่งดิวะราคาตกช่างแม่งกูขายหมดเลยนะผมซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าราคามันตอนนี้มันลงยังหรือว่าราคาตอนนี้มันลงขึ้นยังนะครับผม ถ้าราคาขึ้นช่างแม่งนะครับคือพูดง่ายคือกูไม่สนแล้วนะครับพูดง่ายคือผมจะเช็คราคาทุกครั้งครับแต่ว่าการเช็คของผมเนี่ย ก็คือพอกูเช็คพอกูทำแม่งไม่ทันทุกครั้งนะครับผมคิดว่าผมต้องตั้งใหม่นะครับทุกคน ก็งานไหนที่มันได้เยอะๆก็ช่วยบอกผมแล้วกันนะก็มาเม้นแล้วกันว่างานไหนมันได้เยอะแต่ผมไม่รู้จริงๆว่างานไหนจริงๆนะนะทุกคนนะ นะครับผมคิดว่าโอ้ยเนาะกูไม่ได้อยากกินพิซซ่าซะหน่อยผมไม่หิวเลยตอนนี้นะผมคิดว่าตอนนี้หลอดหลอดของผมเนี่ยรู้สึกก็รู้แล้วแต่ว่า มันยังไม่ลดอะไรขนาดนั้นนะครับผมคิดว่านายวีไม่ควรอาบน้ำตอนนี้นะครับนะนายวี นะครับควรทำงานก่อนนะครับผม เป้าหมายของเราคือต้องได้หลักหมื่นให้ได้ครับจากเจ็ดร้อยกูไม่เอาครับเจ็ดร้อยอ่ะกูต้องเอาหลักหมื่นเข้าใจไหม ครับขอสักขอสักพันหนึ่งก็ได้อะกูขอสักพันหนึ่งเก็บในธนาคารเอาไว้แล้วก็สองพันก็ไม่ ไม่รู้ดิ ดูราคาตลาดหน่อยครับ โอเคครับ อ่า ตอนนี้ราคาอันนี้ขึ้นอะไรขึ้นมาเอ้ย สตรอเบอรี่ขึ้น โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้ ราคาส้มตก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกูจะไป process ทันไหมนอ นะครับผม ผมไม่สนใจหรอก ราคาขึ้นราคาตกผมไม่สนแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้กู กูทำให้มันดองก่อนนะครับ ว่าราคามันขึ้นหรือตรงครับ ผม ผมจะไม่สนแล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่พูดง่ายๆคือ ก็คือแบบไม่สนแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมเนี่ยคือแบบ ยังไงอะ พูดไงเดียวแบบประมาณว่า มึงจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่กูก็จะขายอยู่ดีครับประมาณนั้นอ่ะ เออ สิบอันละ ผมคิดว่าผมไปขายนี่ดีกว่าเชอรี่นะครับ เอ้ย สตรอเบอรี่นะเองครับผม ผมเก็บสตรอเบอรี่ได้วันวันว่างๆนะ ก็ ไม่สนหรอก ไป ไปดีกว่านะครับ ผมจะไม่ชนรถหรอก ผมไม่ชนหรอก คนอย่างผมอ่ะ ขับแบบมีมารยาทครับผม นะครับ ไป อย่างที่บอกไปครับ วันนี้ผมจะขายของนะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ ผมจะขายสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขายส้ม ขายส้มช่างแม่งก่อนนะครับ ผมไม่สนเนี่ยขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ นานาวีของเราเนี่ยตอนนี้นะครับ พวกผมเนี่ยต้องการเงินจัดเลยตอนเนี้ยนะครับ ผมต้องการเงินจัดมากนะครับ เมื่อกี้แม่งเซิร์ฟหลุดนะครับ เมื่อกี้ โห เสียดายจัดเลยนะครับ ไม่จะทันไหมเนี่ยเฮีย มันจะทันไหมวะ น่าจะทันแหละนะครับ ผมต้องรีบไปนี่ก่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบเฮียเอ้ย กูรีบ กูรีบจัด กูรีบจัด อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรขนาดนั้นอะ อะไรตรงเต็งตรงเต็งอะเฮีย เนี่ยมันซึบดูเรือทุกคนนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สัตว์ รถเยอะขนาดนั้นเลย แล้วกูจะ อันนี้เขาซ่อมรถปะ เออ เดี๋ยวว่างๆผมจะซื้อกล่องรถ เอ้ย ซื้อกล่องซ่อมดีกว่า ผมว่านะ ปัญหามันไม่อยู่ที่นี้เว้ย ปัญหากูจะ ปัญหากูจะเบิกรถยังไง เดี๋ยวเบิกไม่ได้สักคัน ไม่ กูเบิกไม่ได้ตรงแถวเนี้ย โอ้ เสียงอะไรวะ เอ้ย เดี๋ยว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  เอ้ย เฮ้ย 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 มึง มึง มึงจะไฟทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย ต่อยเขาไปมั่วซั่วเลยสัตว์ มึงดูสภาพ ดูดูดู โห จะต่อยกูซะแล้วไอ้เหี้ย หนึ่งขอเอาผักเอารถคันนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะกูจะ กูจะเผารถไอ้สัตว์ นะครับ รถก็จะพังอ่ะ เดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวกูไปซื้อนี่แล้วกันนะ ซื้อที่ ที่ซ่อมรถแล้วกัน ครับ คุณเข็นก็พอได้แล้วครับ มาดิ โอเค รถกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย กูโดนปล้นไอ้เหี้ยเอ้ย มีธนาคารมั้ยมีธนาคารอยู่นะครับ สุดท้ายกูต้องใช้ตังค์นะครับ อือหือ กูจะนี่ซะหน่อยได้วะ กูขับได้วะ ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย มีคันไหนที่ขับได้อะ กูขอ กูไม่อยากได้ ไม่อยากใช้รถตัวเองอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากใช้รถ ไม่อยากใช้รถตัวเองอยู่ตอนนี้ เฮ้ย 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 กูเสีย กูเสีย เฮ้ย มันจะเลื้อนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เพื่อน อย่าเลื้อนอย่างนี้ไม่ได้นะ เออ เลื้อนไม่ได้นะเว้ย สุดท้ายกูก็ต้องมากดตังค์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมากดตังค์ตรงไหนว่าธนาคารอยู่ไหน สุดท้ายกูต้องมากดตังค์นะครับ เอากี่บาทเดียว สี่พันห้าร้อยใช่ปะ แม่ง แล้วกูไม่รู้รถมันอยู่ไหนอะ เพราะเนี่ย ไม่มีรถกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แล้วกูขับรถอยู่ดีรถกูหาย รถคันอื่นเขาขับไม่ได้เลย ถ้ารถคันอื่นขับได้มันควรจะดีมากเลย รถคันมัน รถมันพังหมดแล้วอะท็อกเซิร์ฟอะ รถคันนี้ก็พังไอ้เหี้ย เอาแยะ เอาแยะ เออ อย่านะเว้ย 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 อย่าขออย่างเดียวคือ รอให้พรุ่งนี้ไปก่อนนะครับ รถแม่ง แล้วกูรอ รอรถมันรีดีไหมทุกคน รีแล้วก็อันนี้มาใหม่อ่ะ ไหนน้องอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว
เกมเลยน้องรีเกมเลย
เออ รีเกมเลยน้อง รีเลย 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 นะครับ ผมบอกเด็กไว้นะครับ เมื่อกี้เขาก็บอกเหมือนกันแหละ แต่เมื่อกี้ผมเปิดไมค์แทบไม่ทัน <laughs> นะครับ แล้วกูจะพูดแข่งเขาทำไมวะ เออ กูใช้ละ อืม เสียไปละ ไม่เป็นไรหรอก เสียเสียไปเลยครับ คิดซะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเอามาใช้อยู่ดีอะ นะครับ สิบ ออกมาใช้หน่อย เออ สวย รถกูหายเนี่ยเฮีย โอ้ยเนาะ ตอนนี้นะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องการก็คือ เราเนี่ยจะต้องไปสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ หรือ process สตรอเบอรี่ก่อนนะครับ นะครับ เอ้ย ระวัง ระวัง เออ โอเค ปะ เดี๋ยวเรานี่ก่อนนะครับ มา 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 เราต้องไป process ก่อนนะ ไปโพก่อน ไปโพก่อน ก่อนจะโพเนี่ย ฮะ เสียงเหี้ยอะไรวะ ตกใจหมดไอ้เหี้ย อ่า ก่อนอื่นก็คือ เราต้องดูราคาก่อนตลาด ตอนนี้เหมือนจะรีแล้วมั้ง ผมไม่รู้อะ ตกใจหมดเลย ครับ auto skip ยังไงอะ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมดูก่อน มือถือ แล้วก็ไปโทรศัพท์นะครับ ไปดูก่อน เช็ค เช็ค เช็คราคาตลาดก่อน อ่า โอเค ร้อยห้าอยู่ โอเค สตอรี่ได้อยู่นะครับ ผมไม่สนหรอก ราคาขึ้นราคาลงอ่ะ ช่างแม่ง กูจะต้องทำก่อนนะครับ ไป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  ทำไป ทำไป คุณใช้บัตรทางสามชั่วโมงแล้ว คุณได้อะไรเนี่ย เอาได้เงินเหรอ เอ้ย ห้าร้อย คุ้มว่ะ ขอบคุณมากครับ สามชั่วโมง กูเล่น กูเล่นสามชั่วโมงอยู่แล้วน้อง โทษทีว่ะ นะ กูเล่นบ่อยว่ะ เออ โอเคครับ เสร็จแล้วนะทุกคน อ่า โอเค เอาไปดิ เออ นะครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ผมโพเสร็จแล้ว นะ ไป เอาไม่ไป เอารออยู่ ไป ไป รีบไป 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 ราคายังไม่ลดนะครับ ราคายังไม่ลด ผมต้องรีบไปก่อนนะครับ เท่าไหร่วะ ก็ลืม นะครับ โอ้ย มันต้องมากดตรงกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะ ก็สามสิบเอ็ดลูก โอเค สามสิบเอ็ดใช่ปะ รีบขายครับ รีบขาย ขายเลย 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 เย็ด กูได้ห้าพันนะน้อง เฮีย เนี่ย ตอนแรกได้สามพันนะ รวมทั้งหมดเป็นห้าพันไอ้เฮีย โอเค ได้ กูได้งบคืนว่ะเฮีย กูได้งบคืน มา จากตอนนี้ใช่ปะ ที่ผมเสียไปเยอะมากนะครับ ผมจะฝากกี่อันดีอะ ผมจะฝากกี่ ฝากสักเท่าไหร่ดีอะ ได้เงินมาแล้วนะ อย่างน้อยก็ได้เงินกอบกู้มาครับ จาก สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม ที่ผมถอนมาเมื่อกี้ ถอนมาพาวรถออกมาเพราะกูลืมรถ ไม่ มันรถมันหายทุกคนนะ รถมันหายนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารถมันอยู่ไหนนะครับ ผมก็เลยต้องพาออกมานะครับ แล้วมันก็บอกว่ารถไม่มีด้วย เฮ้ยเอ้ย แล้วแผนมันรีก็รีนานนะครับ ผมก็เลยรีบมาขายเลยนะครับ อืม กี่บาทดีวะ นะครับ ส่วนพันเจออะไรวะ ตึ๊ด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  เอาหนึ่ง ห้าพัน อ่ะ ลอง ลอง ลองฝากครับ ฝากไป โอ้ย กูเหลือเจ็ดร้อย อืม เหลือเจ็ดร้อยแล้วน้อง เฮ้ย กูจะเก็บจริงไงดิ เหลือเจ็ดร้อยเนี่ย เอ่อ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยจริงดิ ฮะ เออ แต่จริงๆ กูก็ไม่ได้ใช้อะไรนะเว้ย แถมมีขับข้าวด้วยนะ ทุกคน แต่กูต้องใช้ว่ะ ไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูเก็บเจ็ด เจ็ดหนึ่งหมื่นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บหมื่นหนึ่งไว้ แล้วก็เดี๋ยวไปค่อยไปทำส้มอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมเก็บได้ประมาณหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่นสองร้อย เออ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เออ นะครับผม ราคาตกราคาขึ้น กูไม่สนนะ กูขายนะครับ วีกูจะขายเว้ย มาเดี๋ยวขายให้หมดดีกว่าครับ ตัดสภาพตอนที่ผมเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้ผมขายนี่แล้วนะ ขายส้มดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมขายส้มแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมแบบว่ายังไงเดี๋ยวผมผมจะหาตังค์ในแบบว่าเก็บเก็บทรัพย์เก็บในอ่ากระเป๋ามั่งนะครับ ไม่ได้ธนาคารนะ คือตอนเนี้ยผมมีเงินเจ็ดร้อยแล้วมันไม่พอไง เผื่อมันไม่พอนะครับ เนี่ยขายส้มตรงนี้ ผมอยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ เอ้ย ไม่ได้ตอนนี้ผมแพ็คเท่าไหร่แล้ว ผมลืมนะครับ ผมลืมดูอีกแล้วก็ลืมดูนะครับสิบห้าโอเค ได้อยู่นะครับ ขายไปเถอะนะครับ ผมไม่สนใจหรอกราคามึงสามสามช่างแม่ง กูจะขายก่อนนะครับ สี่ร้อยโอเคพันสองร้อยโอเคโอเคโอเค คุ้มคุ้มอยู่นะครับ ยังไงก็มีเงินใช้แล้วก็มันก็ใช้ได้หลายหลายต่อได้นะครับ รถเนี่ยยังไม่พังนะครับ รถไม่แค่มีควันเฉยๆครับ แต่เพียงแต่อย่าไปชนอะไรที่อื่นแล้วกัน เอาว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเงินทั้งหมดประมาณ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าผู้หวนจะผ่านไปไอ้ผ่านรถไปเพราะว่า ถึงจะผ่านเงินไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็สามารถเก็บกู้มาได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ผมขอฝากแล้วกันนะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอสัตว์พอละนะครับ เก็บเก็บพอละแค่นี้ก็พอนะนะทุกคนครับ คลิปหน้าก็อยากให้ผมทำอะไรก็เม้นแล้วกัน ผมไม่รู้ว่างานอะไรที่มันได้เงินอ่ะ ผมคิดว่าตัดไม้นะ คลิปหน้าเอาไปตัดไม้ดีกว่าแล้วกัน ผมผมไปละนะครับ ในในวี่จะต้องเอ่อพักผ่อนละนะครับ ไปละโชคดีครับสวัสดีครับ